แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนต้องให้พี่บอยถามเมื่อเจอพี่เกด
ว่า
อินทผลัมคือไงครับ
นี่เรียกว่าอะไรคะแม่ อินทอินทอินทหารอินทปะหาร อินทหาลัม อินทผลัม อินทผาลัม คือมันก็จะมีบางคำที่คนเรามันจะพูดไม่ได้
นอกจาก
นึกออกไหม
อินทผลัมแล้ว
ก็คือก็ภาษาไทยหลาย ๆคำแต่ว่าคือถ้าสมมุติว่าเก็บพูดตามถ้าพี่บอยพูดอ่ะพูดทีละ เขาเรียกอะไรทีละพยางค์สิ
ทีละไปทาง
อ่ะ
อินทผลัม
อิน
ทะผาผาลัม
ท ผาลัมอินทผาลัมอ่ะอย่างเงี้ยเก็บพูดได้ แต่ถ้าพูดเร็วมันแบบมันกลัวค่ะมันลนว่ากูจะพูดผิดไหมจะพูดผิดไหมมันก็จะเป็น อะไรนะ
เอาสิ
อะไรนะ
อินทผลัม
อินทผาลัมอ่ะ
อินทผลัมไม่ใช่
อินทผาลัม
เอาสิอ่ะ
อ่ะอินทผาลัมเห็นไหม
ไม่ใช่อ่ะ
มันก็อย่างเงี้ยแหละอ๋อตอนถ่ายมันยาลิสยา อะไรนะที่เขาสร้างตึกอะแล้วก็ต้องขึ้นอะ
นั่งร้าน
นั่งร้านล้างนั่ง
นั่งร้านร้านนั่ง
ร้านนั่งร้านเนี่ยแต่ก่อนนี้ก็พูดไม่ได้ ท่องมา10 ปีเนี่ยก็ยังพูดไม่ค่อยได้เห็นป่ะนั่งร้าน อินทผาลัม
ไม่ใช่
ใช่อินนะ
ไม่ใช่
อะไร
อินทผลัม
อินทผาลัม
เอาสิ
อินทผา มันควรจะมีคำว่าหาอินทผาหาลัมไม่รู้ทำไมแต่ มันเป็นจังหวะนึกออกมามันก็เลย
โถ
แล้วสมองมันไม่รับอ่ะ
พะโถบทละครเป็นปึกๆพูดได้ฮัลโหลนางงามยากจะตายสอนได้ทุกอย่างแต่อินทผลัมไม่ได้
อินท อะไร
คุณบุ๋มปนัดดาช่วยสอนประโยคยากๆให้คุณลูกเกดสักคำหนึ่งสิคะสักประโยคหนึ่งสิคะ
ใช่ไหม อินอะไรนะ
อินทผลัม
ไม่ใช่เอาคำแบบประโยคออกเสียง
อินทผาลัม
ใครขายไข่ไก่อันเนี้ยเล่นกับฝรั่งง่ายมาก
ใครเดี๋ยวก็อะไรออกมาไม่รู้เดี๋ยวก็ไข่ไข่
ใค รขายไข่ไก่
ใครขายไข่ไก่
เออ
ใครขายไข่ไก่ ใครขายไข่ไก่
เออ ไข่เดี๋ยวอีกสักแม่ก็เพี้ยนละ
ไข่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 ไก่ไข่ไข่
ทุกวันนี้ อยู่ประเทศไทยมาเป็นแบบ30 ปีเนี่ย
ทำไม
บอยยังเชื่อว่าสมองเวลาจะพูดเป็นภาษาอังกฤษอยู่
มันก็ยังเป็นภาษาอังกฤษก็ยังมีบ้างอยู่ใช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 ่สิ
ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อกี้พอบอก
แหมบางทีเขียนอ่านบทละครยังต้องเขียนเป็นคาราโอเกะเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ โตแล้วเกิดที่อเมริกาไง
เข้าใจแต่ว่าก็อยู่นานมาก
ก็อยู่นานมากก็ภาษาไทยก็ยังพออ่านได้แต่เขียนไม่ได้
อ๋ออยู่เขียนไม่ได้
ไอเขียนไม่ได้แล้วอ่านก็ยังอ่านแบบอ่านกอากาก็ยังต้องสะกดเป็นตัวเป็น
ถ้ามีคนเขียนถ้ามีคนอ่านให้รอบหนึ่งแล้วเราคาราโอเกะได้เลย
ก็ได้อยู่ประมาณนึงแต่ก็ต้องทบทวน
โอ้โห แล้วมาดูคลิปอะตลกมากเลยทำไมบางคำว่าอินทผลัมมันพูดไม่ได้
อะไรนะอิน
อินทผ
ทผาลัม อินทผาหะเห็นไหมมันจะหาอีกแล้วอ่ะ
ทำไมกัน
นั่นแหละไม่ต้องกินแล้ว
แล้วชอบกินไหม
กินชอบค่ะ
ชอบกินแล้วซื้อให้คนอื่นไหม
ชอบค่ะ ซื้อค่ะ
แล้วคนรอบตัว
พี่คะขออันนี้ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะค่ะนั่นแหละค่ะขออันนี้ค่ะนั่นแหละ
ไม่พูดอินทผลัม
ไม่พูดไม่พูด
กลัวเขาหัวเราะเหรอ
ไม่ก็พูดไม่ได้